And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับช่วงนี้เนี่ยมีซีซั่นที่เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศพร้อมกันสองซีซั่นนะครับคลิปนี้มาดูคู่ตัดสินคู่ชิงชนะเลิศครับในซีซั่นสองร้อยหกสิบซีซั่น Newbie Freestyle ค้นฟ้าคว้าดาวไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันใครจะเป็นแชมป์หน้าใหม่ครับระหว่างคุณตีพบกับคุณนิกนะครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับผม Peerapol วงปันนะครับ ชื่อในเฟซนะครับ แล้วก็ชื่อในเกม ดี จี Nick นะครับ คนที่เล่นเกม บี ซี แอล ล่าสุดครับผม
สวัสดีครับ ชื่อตีลูกพี่เบิร์ดเพื่อนในล็อก มาจากขับ เอ็ม จี นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับผม
นั่นไงล่ะสุดยอดครับผมประสบการณ์และผลการแข่งขันใน บี ซี แอล นะครับคุณนิ้งนี่ใหม่เอ้ยคุณนิกนะครับผมคุณนิ้งเฉยเลยใหม่สดจริงๆเลยครับผมลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกมาถึงการลุ้นแชมป์เลยนะครับส่วนคุณตีนะครับเคยเข้ามาชิงครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ก็อกหักไปนี่เป็นการเข้าชิงครั้งที่สองนะครับใครจะได้แชมป์มาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งของคุณนิกนะครับ สี่ สอง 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 ฮะประตูเป็นดิโบกูตัวคู่เซนเตอร์นะครับอเลสซานโดเนสตากับจูเซเป้แบโกมี่ครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวามาซิโมออตโดครับกลางรับสองคนยัดมาเลยครับเอาเลยอังเชอเมนี่โชไทม์ยืนคู่กับแฟงไรกาดนะครับกลางลูกสองคนครับโยฮันคลัฟกับโรนันดินโยคู่หน้านะครับแกเรตเบลกับลุยซัวเลสนะครับนี่เป็น line up ชุดเดิมจากรอบรองชนะเลิศใช่ไหมส่วนฝั่งของคุณตีนะครับผมใช้ ห้า สอง สาม นะครับประตูเป็นติโบกูตัวครับเซนเตอร์สามคนวิลเลียมซาลิบาเปาโลมาดินีและอเลสซานโดเนสตานะครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาฟิลิปลามฮะกลางรับสองคนนะครับใช้เป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดกับปาติกเวล่าครับสามประสานหน้าครับตรงกลางลุดกุลิตตั้งหน้าต่ำยืนสูงสุดนะครับทางซ้ายอุสมันเดมเบเล่ทางขวาสลาตันอิบราฮิโมวิชจิตนะครับอือหือเอาจัดเต็มกันเลยครับฝึกซ้อมกันมาแค่ไหนผ่านคู่แข่งกันมาเท่าไหร่ในรอบที่ผ่านมานะครับวัดงัดกันที่แมตช์นี้นัดนี้นั่นแหละครับประสบการณ์อันมากมายอันโชคโชนจากรอบที่ผ่านมาหรือจากทัวร์นาเมนต์อื่นๆหรือจากการเล่นไต่ rank ออนไลน์ต่างๆนะครับผมตัดสินกันที่ เก้าสิบ นาทีนี้นะครับผมใครจะคว้าแชมป์คนต่อไปครับอ่าฮะเกมเริ่มครับฝั่งของคุณนิกเคียก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานี่มากับชุดแดงนะครับเป็นโมเดลของลิเวอร์พูลในเกมนะครับส่วนฝั่งของคุณตีครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดน้ำเงินดำนะเป็นโมเดลคลาสสิกของอินเตอร์มิลานนะครับบอลบุกครั้งแรกของคุณนิกนะครับผมไปที่โรเบโตคาร์ลอสเปิด cross เข้ามาแล้วบอลตกพื้นแล้วไปปั๊มมาแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับลุยซัวเรส ขออนุญาตขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วนะครับฝั่งของคุณนิกฮะจากการบุกครั้งแรกเป็นประตูเลยนะครับ จากการเติมขึ้นมาของโรเบโตคาร์ลอสทางแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็เปิดเป็น edge crossing ใส่เข้าไปหยอดเข้าไปข้างในแต่ดูเหมือนว่าตอนแรกจังหวะแรกเนี่ยคุณตีจะเก็บบอลได้แล้วนะครับอาจจะเป็นเมาดีนี่หรือเปล่าครับแต่ว่าจังหวะมันไปหันหน้าหาซัวเรสพอดีครับดูฮะ พอบอลตกพื้นจับบอลได้บอลจังหวะมันเป็นหันหน้าพอดีนะครับบังคับอนาล็อกไม่ทันนะครับแบบนี้ก็เสร็จกองหน้าเลยฮะลูกเปิดต่ำๆของคาร์ลอสครับโอ้โหข้ามหัวไป สองสาม คนนะครับพักเข่าได้แล้วนะครับเมาดีนี่แต่ว่าโชคร้ายฮะต้องบอกว่าโชคร้ายด้วยจังหวะนี้นะครับเอาละครับ มีประตูแรกเกิดขึ้นไวมากนะครับคุณนิกฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์จากหลุยส์ซัวเรสนะครับสไตล์การเล่นวิธีการเล่นของคุณนิกในรอบรองชนะเลิศเนี่ย เป็นคนที่เน้นการครองบอลนะครับได้บอลแล้วก็จะเสียบอลค่อนข้างยากนะครับคนที่เสียบอลยากแล้วได้ประตูขึ้นนำก่อนนี่น่ากลัวนะครับ แล้วตัดบอลมาได้อีกแล้วครับซัวเรสเปิดเลยทันทีครับแต่ว่ามันยากไปนิดนึงครับ บอลไม่ถึงแกเรตเบลครับ ย้อนไปเข้ามือของทิโบกูตัว ได้ตั้งเกมขึ้นมาบ้างนะครับคุณตีแต่ว่าโอ้โหใจจังหวะนี้โดนแบโกมี่ไปปั๊มบอลมาแล้วบอลกลับไปเป็นของคุณนิกอีกครั้งหนึ่งครับโรนัลดินโญ่ ให้ไปที่ไรการ์ดโรนัลดินโญ่เบิร์นไปข้างในครับซัวเรสพลิกพิงแล้วเข้าซ้ายยิงเลยแล้วกันโอ้โหชนคานโอ้โหแม่นคานซะอีกครับไม่ได้ประตูที่สองโอ้โหเกือบไปครับเอาละครับได้เซตบอลขึ้นมาบุกบ้างนะครับคุณตีทางขวาครับปาติเวล่าครับให้มาที่ฟิลิปลามตั้งป้อมเปิดคอสเข้าไปแล้วโอ้โหบอลมันมาไวครับกองหน้ายังไม่ทันได้ขึ้นเลยเคลียร์ออกมาได้นะครับคุณนิกกลายเป็นบอลบุกของคุณตีได้บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับสตีเวนเจอราร์ด เจอราร์ดประคองอยู่ยัดไปที่โรนัลโดพลิกออกซ้ายเลยครับเบลเบลเปิดเลียดเลียดไปเป้าหมายที่โรนัลโดครับโอ้โหติดบล็อกอีกครั้งหนึ่ง ตามกราฟิกเห็นเป็นเดมเบเล่นะครับลงจริงนี่เป็นโรนัลโดนะครับ เอาละคุณนิกป้องกันได้และเอาบอลกลับคืนมาได้ครับบอลอยู่ที่โรนัลดินโญ่ข้างหน้ามีโซเลสพร้อมวิ่งครับแต่ซาลิบารอดักอยู่แล้วนะครับ บางคนอาจจะงงว่ามีทำไมมีสองเส้นนะครับมันจะเป็น cursor นำวิถีนะ <laughs> เรดาร์นำวิถีนะครับผม จะเรียกว่า passer guide นะครับผมหรือว่าแบบเรดาร์นำการจ่ายบอลจะได้ดูว่าเออบอลมันจะไปตกตรงไหนนะครับเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะปิดกันนะฮะ ไปทางซ้ายครับคุณนิกบุกมาอีกครั้งหนึ่งครับโรเบโตคาร์ลอส คาร์ลอสไหลมาข้างในไม่มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นเลยครับโดนขโมยไปแล้วครับสลาตันสลาตันแฟงรายการต้องลงมาครับให้มาที่กูลิตกูลิตพิงไม่ได้ครับโดนเนสตาจิ้มบอลไปได้ยังหาจังหวะจบไม่ค่อยได้นะครับคุณตีได้ไปครั้งหนึ่งจากโรนัลโดก็ติดบล็อกไปครับมาซูโมออตโดจ่ายติดบล็อกครับเอาละฉลับแล้วบอลเป็นของคุณตีบ้างนะครับโรนัลโดพิงพลิกออกซ้ายมาเบล เบลฝั่งนี้ก็ต้องมาดวลกับมาซูโมออตโดแล้วครับ ว่าดวลความเร็วไม่ได้ไปต่อไม่ได้ต้องเปลี่ยนแกนไปตรงกลางนะครับแต่ก็ยัดไปแล้วกองหน้าพิงไม่ได้ครับคุณตีกลายเป็นบอลของคุณนิกกลับมาเซตที่แฟรงค์ไรการ์ดแล้วออกซ้ายสตีเวนเจอราร์ดฟิลิปลามวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับตอนนี้เสียตำแหน่งไปเลยครับโดนโรเบโตคาร์ลอสเปิดคอร์สเข้าใส่อีกแล้ว อย่างนี้ที่มีปาติเวล่าลงมาช่วยฮะจังหวะการเคลื่อนที่ของผู้เล่นคุณตียังดู น่าอันตรายอยู่นะครับโดยเฉพาะการตั้งรับนะฮะทำให้โรเบโตคาร์ลอสนี่มีโอกาสได้เปิด สองสาม ครั้งแล้วนะครับ บอลบุกของคุณนิกอีกครั้งหนึ่งครับออตโดไปที่โรนัลดินโญ่โอ้โห fake shot วนเข้ามายังได้อยู่ครับผมปั่นลูกนี้โอ้โหปั่นไม่ขึ้นครับแฟงไรการหมุนขึ้นมาแล้วออกบอลไวทันทีครับกะจะได้สวนจากลูกตั้งจากประตูได้หรือเปล่าครับต้องมาเซตที่ฟิลิปลามใหม่ครับแล้วยัดไปข้างหน้าเพื่อนวิ่งยากเลยฮ่าวโรเบโตคาร์ลอสลงไปซ้อนตำแหน่งแล้วนะครับทำให้ จะจ่ายให้กองหน้าวิ่งลำบากนิดนึงนะครับทำให้ตอนนี้บอลกลับมาเป็นของคุณเตเอ่อคุณนิกเดเซตอีกครั้งหนึ่งนะครับยัดไปฮะซัวเรสพลิกเข้าสวยเลยครับซัวเรส โอ้พลิกหนีซาลิบาหายเลยครับหลุยส์ซัวเรสครับประตูที่สองของเขาในแมตช์นี้ เปิดวงเลยครับพวกเราจะมาลำวงเฮ้เฮ้
The goal scorer
โอ้เหมือนเดาใจเลยนะครับ
after thirty-nine minutes is
วิลเลียมซาลิบา
number twenty-five,
ตัดสินใจพลิก นี่ฮะเข้าทางซ้ายนะครับแล้วซัวเรสพลิกออกขวาครับ
Luis Suarez.
ลักษณะแบบนี้เห็นก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับจังหวะพลิกของหลุยส์ซัวเรสครับพลิกแล้วหายเลยฮะ
Luis Suarez. Luis Suarez.
พิงได้พลิกได้แล้วได้จบนะครับ ดูฮะซาลิบายืนด้านหลังนะครับ เหมือนจะเหลื่อมไปด้านซ้ายนิดนึงซัวเรสก็เลย พลิกมาด้านขวาของกล้องนะครับผมทำให้ มีโอกาสไปดวลกับประตูและเป็นประตูที่สองเฉยเลยไม่เฉยสิครับด้วยฝีมือฮะโอ้โหมาแรงจริงครับคุณนิกซีซั่นนี้ เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่ลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกนะครับ เห็นจังหวะการเล่นตั้งแต่ในรอบรองชนะเลิศเลยต้องบอกว่าเสียบอลยากนะครับแล้วก็น่ากลัวโดยเฉพาะ ถ้าเสียบอลยากแล้วเป็นผู้นำก่อนด้วยแล้วตอนนี้นำถึงสองลูกด้วยนะครับ เลเวลความยากของคุณตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ถ้าว่าเวลามันยังมีอีกเยอะครับยังไม่จบครึ่งแรกครับจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าโอ้ยโดนตัดกลางทางอีกแล้วครับใส่กลางรับมาสองคนนะแฟรงค์ไลกาดกับชูอาเมนี่นะครับยืนค้ำๆแน่นๆเลยฮะฝั่งของคุณนิก ตัดบอลกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งครับฟิลิปลามยกไปย้อนมงย้อนมาที่สตีเวนเจอร์ราร์ดครับกูลิตเล่นกับสลาตันครับกูลิตอีกทีหนึ่งกูลิตจะแผงฤทธิ์ได้หรือเปล่ากูลิตยกไปที่เบลดูดตรงไม่มีแฮนด์บอลเปิดโอ้โหย้อนไปย้อนมาแล้ว
There will be one minute added time.
ลามยิงตรงนี้ติดบล็อกยิงอีกทีนึงเอาจนได้แล้วครับผมหนึ่งประตูต่อสองครับอ้าวจากลุดกุลิตโอ้โห แม่ มาจะดู ซับซ้อนนิดนึงนะครับจังหวะบุกเพนี้ของคุณตีครับแกเรตเบลใช้ไหลแหมเหมือนจะเป็นไหลแต่ไม่แฮนด์บอลนะ <laughs> เกมนี้ไม่มีแฮนด์บอลครับแล้วเปิดย้อนไปย้อนมามันเลยตัวที่จะเปิดให้นะครับเหมือนตั้งใจจะให้โรนลโดหรือเปล่าครับแรงไปอีกกับเบลอาจจะไม่ถูกกันนะครับนี่เปิดแรงไปนู่นโอ้โหผ่านหน้าโรนลโดไป
Number nine,
<laughs> ลูกบอลพุ่งใส่หูโรนลโดฟิวเลยนะครับ <laughs> โอ้ไปถึงลามเลยแต่ยิงมาติดเซฟอีกอย่างดีที่เข้าทางแฟงไรกาดครับอาได้คืนมาหนึ่งประตูครับคุณตีจากลุดกุลิตฮะ ก่อนจบครึ่งแรกลดระยะห่างมาหนึ่งประตูแล้วจานเป่าจบไปเลยครับสี่สิบห้านาทีแรก คุณนิกได้ประตูขึ้นนำสองประตูนะครับจากสองประตูของหลุยส์ซัวเรสทั้งคู่นะครับแต่ว่าฝั่งของคุณตีก็มาได้ประตู ตีเสมอจาก
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates.
เพจสุดท้าย ของครึ่งแรกนะครับผมก่อน เป่าหมดเวลาเมื่อสักครู่ นี้นะครับผมจาก
Thank you very much for your cooperation.
ลุกุลิตครับ ทำไม่ได้นี้อาจจะทำให้โมเมนตัมหรือว่ากำลังใจอาจจะเปลี่ยนเลยนะฮะบุกไปเฉียดไปเฉียดมาแล้วไม่ได้แล้วโดน ฝั่งตรงข้ามยิงไปตุ้มหนึ่งหายนี่ถ้าผู้เล่นประสบการณ์น้อยนี่อาจจะ หงุดหงิดเลยนะครับฟ้าหัวร้อนได้เลยนะฮะแต่ถือว่าในการแข่งแบบนี้นะครับ ไม่ได้ฮะ <laughs> ต้องควบคุมไม่ได้ครับจะยังไงก็แล้วแต่สู้กันให้เต็มที่ครับเพราะว่าทุกคนจับตาดูอยู่นะฮะ <laughs> ใครลงแข่ง บี ซี แอล แล้วจะมากดออกกดข้ามอะไร พวกนี้นะครับ
Substitution in progress.
เนาะ ผลลัพธ์มันก็จะกลับมากับตัวเราเองด้วยนะครับผมอ่ะละครับเกมเริ่มครับครึ่งหลังนะฮะมีสลาตันถูกถอดออกไปส่งเดมเบเล่ลงมานะครับฝั่งของคุณตีนะฮะ ฟิลิปลามถูกถอดออกไปส่งมาคอสคอคาฟูลงมาครับสตีเวนเจอร์ราร์ดถูกถอดไปส่งยายาตูเล่ลงมาต้องบอกว่าเปลี่ยนหลายตัวเลยครับฝั่งของคุณตีนะฮะในขณะที่คุณนิกดูเหมือนว่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ สลับฝั่งกันแล้วนะครับแต่ตอนนี้บอลกลับไปเป็นของคุณนิกแล้วครับโรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่เล็งซ้ายเล็งขวาไปข้างหน้าดีกว่าครับออตโดเติมขึ้นมา มีตัวไปริมเส้นแต่ว่าให้ข้างในครับผมรายการที่โรนัลดินโญ่เบิ้ลไปข้างในไม่ถึงเบล ดูเหมือนว่าเบลจะขยับมายืนตรงกลางมากขึ้นนะครับอาจังหวะสวนกลับของคุณตีครับเดมเบเล่รอจังหวะยกให้ที่โรนัลโดบอลตกพื้นแล้วไปกระแทกเขาโอ้โห ไม่วิ่งไปหาบอลแล้วไปจับจังหวะกระแทกกองหลังที่วิ่งแซงมาโอ้โหเกิดอะไรขึ้น <laughs> จังหวะเมื่อกี้นี้ กลายพลาดโอกาสการทำประตูไปเลยนะครับฝั่งของคุณตีแล้วคุณนิกมาไม่สนใจเปิดยัดเข้าไปเลียดๆครับนัวเนียนัวเนียครับจะให้แกเรตเบลข้างในเขี่ยออกมาได้ครับให้มาที่เบลเบลของคุณตีเนี่ยยืนเป็นแบ็คนะครับเบลของคุณนิกเนี่ยยืนเป็นกองหน้านะครับ เอาบอลกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณนิกเปลี่ยนมาทางซ้ายที่โรเบโตคาร์ลอส โรนัลดินโญ่มาช่วยเชื่อมครับ เชื่อมอะไรครับพี่เชื่อมกล้วยเชื่อมมันเชื่อมเผือกไม่ใช่ฮะเชื่อมเหล็กก็ไม่ใช่ครับ <laughs> เชื่อมบอล <laughs> เบิร์นไปเบิร์นมาหาจังหวะพลิกอยู่ครับพลิกอีกแล้วต้องระวังจังหวะพลิกให้ดีนะครับคุณนิกเนี่ยพลิกน่ากลัวนะครับ ได้จากลุยโซเลสไปแล้วเราได้เห็นไปแล้วนะครับจังหวะสวนกลับของคุณตีมาบ้างแล้วครับเดมเบเล่จะออกขวาโดนเสียบล่วงหน้าครับ จับยาวไปนิดนึงเสียจังหวะไปเลยนะครับดูเหมือนว่าคุณนิกก็จะเล่นระมัดระวังมากขึ้นนะครับในช่วงครึ่งหลังนะฮะ นำอยู่ลูกเดียวเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับไหลมาตามช่องสวยๆครับผมซัวเรสจับบอลแรกแล้วโอ้โหมันห่างตัวไปนิดนึงโดนเมาดินี่เสียบสวยเลยตั้งรับได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นเกมรุกให้มีประสิทธิภาพแล้วครับเพราะต้องการอีกหนึ่งประตูครับฝั่งของคุณตีโอ้โหโรนลโดเก็บบอลแล้วคืนกูลิตเล่นไกลตัวไปนิดนึงครับไม่ได้บุกต่อฮะ กลายเป็นบอลของคุณนิกครับจ่ายสั้นแต่ยังแก้ไขได้ครับควายสวยครับเบลเบลวนซ้ายวนขวาแล้วดีดลูกนี้เกือบจะได้หลุดครับโยนครับแต่ว่าเนสต้ายังคุมจังหวะได้ดีครับเอาละครับได้สวนทางซ้ายแล้วครับไกเลตเบลมาแล้วครับคุณตีไหลมาตามช่องแล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดไม่ยิงให้กุลิตดีดลูกนี้เอาดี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  ตีเสมอได้แล้วครับคนดีคนเดิมครับลุดกุลิตว้ายก็เสียวเกือบล้ำหน้าเหมือนกันนะครับจังหวะไหลระยะใกล้ของค ริสเตียโนโรนัลโด
The goal scorer after seventy-two minutes is
ดู replay ทีหนึ่งนะครับ ถ้าจ่ายไวหรือช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
number nine, Ruud Gullit.
อาจจะล้ำหน้าครับดูครับวิ่งแซงเฉยเลยนะครับกุลิตโอ้โห มันมีตัวที่จะมาเสียบก็คือโรเบโตคาร์ลอสนะครับเป็นตัวห้อยสุดท้ายสุดจังหวะจ่ายของโรนัลโดนะครับเนี่ยมุมนี้ไม่เห็นนะฮะมีโรเบโตคาร์ลอสตัวตัวไกลนะครับตัวที่จะมาเสียบนะฮะทำให้ไม่ล้ำหน้าไม่งั้นล้ำเลยเนี่ย อาจจะเป็นจังหวะที่โรเบโตคาร์ลอสล้มล้มตัวเสียบพอดีไงมันก็เลยไม่ล้ำไงถ้าไม่ล้มตัวเสียบนี่อาจจะล้ำนะ หลักกลยุทธศาสตร์ครับ จังหวะมันได้ฮะเอาละครับใดๆก็แล้วแต่ตอนนี้คุณตีกลับมาได้แล้วนะครับกลับมาสู่เกมสองประตูต่อสอง เวลายังพอเหลือสำหรับทั้งคู่ครับ โมเมนตัมกำลังใจแน่นอนฮะกลับไปเป็นฝั่งของคุณตีหรือไม่นะครับเพราะว่าตามหลังอยู่แล้วก็ แล้วก็กลับมาได้นะครับแล้วดูการยืนนะครับระดับการยืนเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับฝั่งของคุณนิกนะฮะดูนะกองหน้า ซี เอฟ เนี่ยลงมาต่ำ กึ่งๆเป็นกลางรุกไปเลยนะครับ อาจจะเป็นการแก้เคล็ดไม่ให้โดนสวนกลับง่ายๆนะครับ แต่ก็ใช้คาเปโลเหมือนกันนะฮะ เอาละครับ ชี้ชะตาตัดสินในช่วง
Substitution on the field, number seventeen,
ครึ่ง หลังของครึ่งหลังอีกทีหนึ่งครับยี่สิบนาทีฮะ
Bale. Number twenty-five,
มีสลับตัวสำรองลงมาตัว
Suarez.
super sub
Coming on the field,
ด็อกบาลงมาครับ
number six,
เอ็มบัปเป้ลงมาฮะฝั่งของคุณนิกนะครับเปลี่ยนตัวสำรองสองตัว
Didier Drogba. Number eighteen,
ส่วนฝั่งของตียังไม่มีการเปลี่ยนเพิ่มนะครับ
Mbappe.
บอลของกูลิตดักได้ครับคุณนิกตอนนี้กำลังใจมาแล้ววนซ้ายวนขวาวนหน้าแล้วให้ที่คาฟูวิ่งไปไม่ได้ครับโดนโรนัลดินโญ่ดัก อ่ะบอลของคุณตีมาบ้างแล้วครับบัปเป้ให้ด็อกบาดีดปั่นก้อยไปแล้วโอ้โหจ่ายแบบเหนือๆเลยครับดีดีเย่ด็อกบาไม่ได้เตะมุมด้วยแสดงว่าโยฮันคัพนี่หม่งโดนบอลด้วยนะครับ กำลังจะเข้าสู่สิบนาทีสุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าเป็นจังหวะชี้เป็นชี้ตายเลยครับไม่ได้ก็ต้องไม่เสียนะครับ ถ้าใครเล่นก็ต้องคิดแบบนั้นแหละครับในช่วงท้ายเพราะว่ามันจะไม่มีเวลาในการแก้ตัวเลยฮะอ่ะบอลบุกของคุณนิกมาครับโรเบโตคาร์ลอสเลาะมาริมเส้นมาดวลกับคาฟูครับคาร์ลอสดวลกับคาฟูพาทัวร์เลยครับวนกลับมาใหม่ชัวเมนี่ขวาสุดมีครับออตโดเติมขึ้นมา ออตโดข้างในมีด็อกบาระวังจังหวะพลิกของคุณนิกด้วยนะครับพลิกเก่ง <laughs> ด็อกบาโดนปั๊มโดนบีบสองคนแล้วครับบอลของคุณตีจะได้สวนก็โดนชัวเมนี่ดักกลางทางครับแล้วไลกาดจ่ายไม่ดีดักกันไปดักกันมาตอนนี้ครับเดมเบเล่โอ้ยโดนเสียบล่วงหน้าเหมือนรู้ใจแล้วให้มาตรงนี้ก็โดนดักล่วงหน้าครับห้านาทีสุดท้ายเรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยครับ ใครพลาดนะคืออาจจะไม่ได้แก้ตัวเลยครับโอ้โหติดอีกแล้วดักกันได้สวยครับในช่วงท้ายเกมครับคุณนิกมาทางซ้ายครับโรนัลดินโญ่หักย้อนมาโอ้โหติดซาลิบาไม่รอช้าออกบอลยาวๆไวๆครับกูลิตแล้วโรนัลโดบอลสวยเลยครับหลุดเดียวแล้วครับเดมเบเล่ต้องออกมาแล้วประตูเซฟได้ครับกู้ตัว ใช้ขาเซฟนอกกรอบเขตโทษด้วยถือว่าเป็นจังหวะการเซฟที่ โคตรสำคัญ
There will be one minute added time.
ของคุณนิกเลย ไม่รอช้าครับวางยาวๆเหมือนกันเป้าหมายอยู่ที่โรนัลดินโญ่ไม่ผ่านทดหนึ่งนาทีอาจารย์มองนาฬิกาแล้วครับหิวข้าวก็เลยเป่าจบเวลาไปก่อนเก้าสิบนาทีโอ้โหจังหวะหลุดเดี่ยวของเดมเบเล่ครับถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณนิกเลยครับเห็นว่ายังไงก็หลุดแน่ๆเนี่ยเรียกกูตัวออกมาจังหวะบอลจับ ยาวด้วยนะครับ
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
ทำให้ ไม่มี โอกาสได้หักหลบนะครับฝั่งของคุณตีจังหวะสุดท้ายของเดม เบเล่เมื่อกี้นี้ ถ้านึกย้อนกลับไปก็ต้องเสียดายนะครับแต่ว่ามันนึกย้อนไม่ได้ครับก็ต้องโฟกัสไปที่จังหวะต่อไปฮะอ่ะกินกันไม่ลงเก้าสิบนาทีฮะ ยังไม่จบครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่จะได้เห็นการต่อเวลาพิเศษนะครับ บี ซี แอล ช่วงนี้เนี่ย ถือว่าผู้แข่งขันแต่ละท่านที่เข้ามานี่ค่อนข้างสูสีดูดีมากนะครับ แข่งกันชนะสกอร์ไม่ขาดและก็ที่สำคัญเนี่ยได้เห็นการต่อเวลาพิเศษอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เหนื่อยคนพากย์ก็เหนื่อยแต่คนเล่นก็ เหนื่อยฮะเพราะฉะนั้นคนดูเหนื่อยด้วยกันนะครับ <laughs> ดูคลิปการแข่งขันมันต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบนะเออแต่ไปดูไฮไลท์มันก็เหมือน ยังไงอะมันแปลกๆเนาะเหมือนเรารู้ผลล่วงหน้าเลยนะเออเพราะฉะนั้น จุดเปลี่ยนของเกมนะครับรูปเปลี่ยนเอ่อรูปแบบของเกมการแก้เกมอะไรนี่เนี่ยเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเราเองได้นะครับเอาละครับสู้กันต่อครับ
Substitution on the field, number twenty-one,
อีกสิบห้านาทีคูณสองฮะ
Ronaldinho. Number nine,
โรนัลดิน โญ่ที่เด่นๆตอนนี้ถูกถอดออกไปแล้วนะครับส่งแซมบ้าลงมาเหมือนกันรุ่นน้องนะครับดิคาโดกากา
Johan Cruyff. Coming on the field, number twenty-two, Kaká. Number four,
แล้วเหมือนมี เปเล่ลงมาด้วยนะครับ
Pele.
บอลของมาซูมุออตโต้ครับการยืนเกมรับของคุณตีก็ยืนแบบระมัดระวังนะครับไม่ได้เข้าไปใกล้นะครับถ้าเข้าไป press ใกล้เมื่อไหร่นี่ช่องเปิดทันทีนะครับ เสร็จคุณนิกแน่นอนฮะ อันนี้รอดักจังหวะแล้วก็รอจังหวะจ่ายพลาดนะครับบอลของคุณตีมาครับปาติกเวล่ายัดไปไกลๆครับโรนัลโดไม่ถึงโดนออตโดบีบดักอยู่นะครับแล้วออตโดหลุดตำแหน่งไปนะครับทำให้เบลมีพื้นที่นะครับเบลไปเส้นหลังเบลหยอดติ๋มไปแล้วก็เดมเบเล่โอ้โหบอลมันมาไวครับเก็บบอลไม่อยู่โรเบโตคาร์ลอสหุบมาช่วยได้ทันครับแล้วจังหวะสวนของคุณนิกมาบอลถึงด็อกบาเบิ้ลทันทีไม่ถึงเปเล่อ่ายังมีเมาดินี่นะครับดักได้ตัวสุดท้าย คาฟูครับยกไปที่กูลิตแม่นๆกันดุดลงแล้วกูลิตใช้ความหนาไปต่อแล้วยิงยัดครับสะดุ้งไปเลยครับกูตัว <laughs> กาก้าต้องเคลียร์ไปก่อนโอ้โหต้องระวังจังหวะเก็บบอลของกูลิตด้วยนะครับกระแทกนี่เอาไม่ลงในในกรอบเขตโทษ บอลทุ่มของคุณตีแล้วครับโอ้ยทุ่มให้กาก้าเฉยเลยแล้วกาก้าเคลียร์ไปข้างหน้าเป้าหมายด็อกบาโอ้เก็บไม่ได้ครับด็อกบา เอามีเสียบกันกลางสนามครับอาจารย์บอกเล่นต่อไปก่อน <laughs> เล่นต่อไปโอกาสจังหวะได้เปรียบของคุณนิกเลยครับเอ็มบัปเป้แล้วโดนกวาดครับ <laughs> ซาลิบาเก็บบอลได้วางไกลๆทันทีครับโรนัลโดพักมาแล้วเบลคืนที่โรนัลโดมาเบียดกับชูอาเมนี่ให้มาที่เดมเบเล่ <laughs> โอ้โห โอ้ลงตัวสุดๆครับ โอ้ กลายเป็นประตูขึ้นนำของคุณตีครับแล้วเป็นการขึ้นนำครั้งแรกในแมตช์นี้ด้วยนะครับ
Goal! Number twenty-three,
บอลมาทางซ้ายที่แกเรตเบลครับ
Ousmane Dembele.
เล่นวันทูกับโรนัลโดนะครับโรนัลโดเบิ้ลต่อทันทีนี่โรนัลโดได้ไปสามแอสซิสต์แล้วหรือเปล่าถ้าผมนับผิดได้ป่ะจังหวะก่อนหน้านี้ก็แอสซิสต์ให้กับกูลิตนะครับ ดูฮะ โรนัลโดกลายเป็นตัวแอสซิสต์เฉยเลยครับแมตช์นี้แล้วเดมเบเล่ครับ ปาดหน้ามาจิ้มใส่ทันทีครับ big time โอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับสถานการณ์พลิกผันนะตอนนี้กลายเป็น I'm not a human ผมไม่ใช่คนนะ <laughs> I'm not human ผมไม่ใช่คนนะครับขึ้นนำแล้วครับ
Hello, attendees. This is a Lost Children's announcement.
สามประตูต่อสองครับ คุณนิกกับ
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
จากเป็นผู้นำตอนนี้กลายเป็น ผู้ตามแล้ว ครับ ใช้ ความอดทนอดกั้นนะครับรอคุมโซนนิ่งรอดักจังหวะบอลได้แล้วก็การสวนกลับการเข้าทำอย่างมีประสิทธิภาพครับคุณตี เคยเข้าชิงไปแล้วครั้งหนึ่งซีซั่นหนึ่งนะครับแต่ก็ได้รองแชมป์ไปนะครับ รอบนี้จะกะจะเอามาเอาแชมป์ให้ได้ว่าอย่างนั้นเถอะเออแต่คุณนิกก็ยังไม่หมดเวลานะยังอีกสิบห้านาทีครับ ห่างแค่ประตูเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้เราจะได้เห็นกันดวลจุดโทษหรือเปล่าครับสำหรับการตัดสินชะตาแชมป์ของซีซั่นสองร้อยหกสิบนี้นะครับ เอาละครับไม่ว่าใครเป็นแชมป์นะครับครั้งหน้าซีซั่นหน้า Newbie Freestyle จะไม่สามารถลงแข่งได้ในซีซั่นนี้นะครับซีซั่นแบบนี้เราจะเปิดโอกาสให้กับผู้แข่งขันหน้าใหม่ที่ไม่เคยคว้าแชมป์นะครับลงแข่งขันห้ำหั่นกันนะครับเราจะได้เห็นฝีมือของผู้แข่งขันหน้าใหม่ทุกๆซีซั่นในซีซั่นแบบนี้นะครับ เอาละครับอีกสิบห้านาทีฮะสำหรับ คุณ
Substitution on the field,
นิกนะครับที่จะ
number twenty-four,
ทวงอีกหนึ่งประตูกลับคืนมาได้หรือไม่ครับ
Roberto Carlos. Coming on to replace him is
ปรับแท็กติกปรับแผนปรับตัวสำรองกันให้เรียบร้อยครับ
number ten, Jordi Alba.
สู้กันต่อครับเอาเดมเบเล่ถูกถอดออกไปเลย นะฮะ
Substitutions taking place.
กาก้าลงมาครับฝั่งของคุณตีนะครับจอร์ดี้อัลบ้านี่ก็ลงมาแทนโรเบโตคาร์ลอสฝั่งแบ็กซ้ายนะครับ ชูอาเมนี่บอลเซตของคุณนิกเลยครับเปเล่ตวัดมาเอ็มบัปเป้ตวัดทันทีครับไม่ถึงด็อกบาร์ ดักเกมรับได้แล้วก็จ่ายขึ้นหน้าทันทีครับแต่ว่ากุลิตเก็บไม่ได้ครับบอลของใครครับเอโต้วิ่งกับไลกาดไม่ทันไลกาด บอลของคุณนิกนะครับ ไปที่กาก้าเบิร์นไปซิกแซกครับผมด็อกบาร์ด็อกบาร์ให้เบาๆโอ้เบาเกินไปครับ <laughs> เอ็มบัปเป้เล่นยาก แล้วออกหลังไปนะฮะเป็นลูกเตะมุมหรือว่า ลูกเตะมุมครับอ่าโอกาสของคุณนิกต่อเนื่องครับ ลูกเตะมุมใช้เป็นเปเป้นะครับ <laughs> เปเป้อาจจะ เซตไว้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่าดีแล้วแหละตัวเล็กๆไปเปิดนะครับเปิดเข้าไปแล้วด็อกบาร์ของลูกนี้เต็มเสาเลยโอ้โห เสาแทบหัก ไม่ได้ครับโชคยังไม่มี ประตูตีเสมอยังไม่มาครับแต่ยังได้บุกต่อเนื่องนะครับ เคาะไปเคาะไปหาช่องหลวมหลวมหาช่องหลวมหลวมเคาะให้หลวมโอ้โหเคาะไปแล้วไม่แม่นครับโอ้ยจับยาวไปอีกครับยาย่าตูเล่ไม่ได้สวนครับกลายเป็นคุณนิกได้บุกมาอีกครั้งหนึ่งกาก้าเอ็มบัปเป้บัปเป้คืนมากาก้าโอกาสเปิดแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบอีกโอ้ โห เป็นลูกยิงที่น่าผิดหวังเลยครับริคาโดกาก้าตัวบล็อกอยู่ไกลแล้วด้วยนะครับเวลามีง้างเลยฮะว่ากด speed อาจจะทำให้ ความแม่นยำลดลงไปแล้วโอ้โห อ้าวกลายเป็นโอกาสของคุณนิกมาฝั่งนี้เลยครับคุณลิโต ติดมือซ้ายของตีโบกูตัว อ่า นี่ก็จะฝังยังไม่ฝังไม่ได้ยังฝังไม่ได้ครับแล้วอาจารย์ไม่ให้โอกาสเพิ่มเลยเป่าจบไปเลยครับหน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับเป็นการ comeback กลับมาที่โคตรโหดของคุณตีนะครับโดนนำก่อนสองลูกนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่ว่ายิงคืนสองประตูแล้วก็ได้อีกหนึ่งประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษครับโอ้โหกลับมาพลิกชนะได้เฉยเลยสามประตูต่อสองนะครับนี่ก็เป็นการคว้าแชมป์สมัยแรกของคุณตีนะครับจากการเข้าชิงสองครั้งนะครับแต่คุณนิกก็เกือบทำได้เกือบทำสำเร็จกับการลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกนะครับมาถึงรองแชมป์แบบนี้ติดตามผลงานกันต่อไปกับผู้แข่งขันทุกท่านนะครับโอเคครับประมาณนี้ฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม